ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่ชลบุรีนะครับอำเภอพนัสนิคมที่เห็นโดยรอบทั้งหมดนี้นะครับคืออ่าข่าที่ใช้โสมแดงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของสวนน้อยพี่นกเอี้ยงประทับใจโสมแดงเรามากๆเลยกอดไม่วางเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาคุยนะว่าใช้โสมแดงเนี่ยนะประทับใจยังไงบ้างสวัสดีพี่นกเอี้ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นกเอี้ยงแนะนำตัวเองนิดนึงครับชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อเอ่อนายสุนทระสอนจันทร์วงเล็บนกเอี้ยงครับ
นกเอี้ยงนะวงเล็บเอี้ยงชื่อเล่นนะครับนะอ่าทั้งหมดเนี่ยข่าที่เห็นนี่กี่ไร่ครับ
ไม่ไล่
ไล่ครับ
ไร่กว่าๆ
ไล่กว่าครับ
ครับตอนนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยข่าอายุเท่าไหร่นะครับ ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ปี
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ปี
ปกติข่าเนี่ยนะจะขุดได้เนี่ยนะก็คือใช้เวลานานไหม
หกเดือน
หกเดือนเอาแล้วที่ว่าปีกว่าคือ
หกเดือนขึ้นไป
มันขุดได้เรื่อยเหรอ
ก็เราก็แทรกมาสักสี่ห้าเดือนแล้ว
ผมแซะกันเรื่อยๆอ่ะ
สามสี่เดือนแล้วนานแล้ว
อ๋อคือ แซะได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ตลอดทุกวันก็ได้ทุกวัน
ใช่ใช่ครับ
โอ้เอาโอเคนะเดี๋ยวเรามาถามพี่นกเอี้ยงกับพ่อเนาะว่า
ทุกวัน
ข่าแปลงเนี้ยนะใช้โสมแดงและดียังไงบ้างครับพี่นกเอี้ยงครับ ข่าแปลงเนี้ยใช้โสมแดงตัวไหนบ้าง
ก็ใช้สองตัวครับนี่
อ๋อนี่คือควิกใช้ควิกกับอะมิโน
ครับ ครับผม
นะใช้ยังไงจำได้ไหม
ก็อันนี้สิบซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำหนึ่งถัง
ต่อน้ำหนึ่งถังประมาณยี่สิบลิตรได้ไหม
ยี่เอ่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรสิบซีซีเนาะแล้วก็อะมิโนล่ะ
ครับผม
อันนี้ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนครึ่งช้อนชาใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใส่พร้อมกันเลยไหม
พร้อมกัน
เหรอครับไอพี่พวกยังใช้เนี่ยฉีดอ่าข่าเนี่ยนะ กี่กี่วันฉีดครั้งหนึ่งโสมแดง
เจ็ดวัน
เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดวันสิบวัน
ฮอร์โมนตัวอื่นได้ใช้ไหม
ก็ใช้มั่ง ใช้ขี้ไก่โรยมั่ง
อ๋อใช้ขี้ไก่อ๋อแต่เป็นอ่าปุ๋ยทั้งใบคือโสมแดงอย่างเดียว
อ่า ทั้งใบ เอาชุดนี้ฉีดอย่างเดียว
อ๋ออย่างอื่นไม่ได้ใช้เลย
ใช่
โอ้แล้วเดี๋ยวมาถามความประทับใจนะครับว่าพี่นกเอี้ยงนะอ่าใช้โสมแดงประทับใจยังไงบ้างแล้วใช้แล้วประทับใจยังไงบ้าง
ก็งามเขียวอะ
เหรอ
แต่ก่อนนี้ที่
หัวเป็นไงหัว
ครับ
พี่ติ๊กมาใหม่ๆ มันก็คือต้นมันจะออกแดงๆ
เอ่อ
ทำท่าจะไหม้จะไหม้อ่ะ
อ๋อเนี่ยพวกใบพวกนี้จะไหม้ต้นออกแดง
อ่าเหมือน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 ใบกล้วยอ่ะใบมันจะเหมือนใบกล้วยอ่ะไหม้ปลายมันจะไหม้ไหม้ไม่ไหม้เนี่ยเนี่ยปลายจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ โอ้ถ้าพอใช้แล้วมันก็ เขียว
เขียวก็เอาขี้ไก่ใส่
อืม ก่อนใช้กับหลังใช้ต่างกันเยอะไหม
ก็ต่างกันเยอะ
เยอะไหม เยอะเลยเหรอ
เยอะ ตอนนั้นต้นแค่นี้เองอ่ะ
โอ้ ตอนก่อนใช้อะนะ
ครับ
มันมันไม่ค่อยโต
ไม่โต
อ๋อครับ
ไปใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ขี้ไก่ใส่ โรยโรยรอบโคนอ่ะ
โอ้อย่างอื่นไม่ได้ใช้เลยมีขี้ไก่กับโสมแดงเนี่ยอย่างเดียวโอ้ครับเยี่ยม
ก็ผม ก็ผม ใช่ครับ ไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำ
น้ำอ๋อถ้าขาดน้ำมันก็จะเหี่ยวใช่ไหม
ขาดน้ำก็จะเหี่ยวตาย ร้อน
ไม่ไม่ตายก็กระด้าง
อ๋อครับ ไม่ตายก็กระด้างครับ
ไม่ตายก็กระด้างแต่อันนี้หัวมันนิ่ม
หัวมันกระด้าง
แล้วแล้วข่าเนี่ยนะตั้งแต่ปลูกเนี่ยนะครับ
อันนี้อันนี้หัวมัน หัวนิ่ม
ครับผม
อ่าอายุเท่าไหร่ถึงจะเก็บขุดหัวได้
นี่หกเดือนหกเดือน
หกเดือนแต่อายุข่าตัวนี้ปีหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ปีฝ่า
อ๋อแสดงว่าเราขุดได้ตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อหัวดีไหม
ทุกวัน
วะ
ทำได้ทุกวัน
เหรอตอนนี้ที่มันแตกกอที่ว่าคุณคุณนกเอี้ยงว่ามันแตกกอมันเป็นยังไงหน่อเป็นยังไงดูได้ไหม
ได้ครับ
ได้กล้องกล้องดูหน่อยดิกล้องซูมหน่อยดิ
นี่
พ่อพ่อขุดให้ดูหน่อยได้ไหมผมไม่เคยเห็น
ตัดแล้วนอนไม้ใหญ่นอนไม้
เห็นแต่เขาเอาไปขายในตลาดยังไม่เคยเห็นต้นมันเลย
เออนอนนั่นนอนนั่น
ลองดูดิพ่อ
โอ้โหที่มัน
คุณนกเอี้ยงอันไหนเขาเรียกหน่อมันนะอ๋อ
นี่ครับหน่อมัน
อันนี้หน่ออย่างนี้ดีไหม
อย่างนี้ครับเขาเรียกไอ้ขาอ่อน
คาอ่อนเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกขาอ่อน
อ๋ออย่างนี้เรียกคาอ่อน
ใช่ใช่
แล้วแล้วคาแก่ล่ะ
ขาแก่ก็คือนี่เลย
อ๋อถ้า
ต้นใหญ่
เรียกถ้าค่าแก่คืออย่างนี้ใช่ไหม <laughs> เรียกค่าแก่ โอเคนะแล้วอย่างนี้มันแตกกอดีไหมเนี่ยดูเนี่ยมันแตกดีไหม
ก็แตกดีครับนี่โผล่มาอีกแล้ว
เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่นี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 ่เขาละเนี่ย
อ๋อ แล้วถ้าไม่ถ้าไม่ใช้มันจะแตกดีอย่างนี้ไหมถ้า
ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ค่อยมีหน่อ
เหรออ๋อ
มันจะมีแต่ขาแก่มันจะต้นแก่อย่างเดียวอ่ะหน่อก็ไม่ค่อยออก
อืม อ๋อเวลา
แต่อันนี้ผมบอกว่า ที่แรกมันเป็นกอพุ่มใหญ่เลยนะ
ไม่ได้
ครับ
ผมก็ซอยเนี่ยกิ่งก้านสาขามันออกเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย หน่อมันน้อยอ่ะ
อืม
ตัดต้นแก่ต้นแก่ทิ้ง
อ๋อ
ให้ต้นต้นใหม่เกิดขึ้นมา
ทั้งหมดกี่ไร่นะกี่ไร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่นะที่เห็นเนี่ย
ไล่กว่า
ไร่กว่าๆโอ้แล้วขุดขุดครั้งหนึ่งได้เยอะไหมได้หลายกิโลไหม
ก็วันหนึ่ง
ประมาณ
วันหนึ่งก็ประมาณ
ร้อยกรัมก็ทำร้อย
ร้อยกรัม
ร้อยกรัมอ๋อเขาขายเป็นกรัมเหรอ
ทำร้อย
ใช่ใช่เขาส่ง
ร้อยกรัม
ทำไม่ทำ
เป็นกรัม
ถ้าถ้าไม่ได้ใช้ได้ได้เยอะไหมพ่อถ้าไม่ได้ใช้สมแดงได้ถึงร้อยกรัมไหม
ร้อยกรัม ก็มาใช้เมื่อตอนที่ที่ทำ
เหรอ
อ่าแต่ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดไง
อ๋อ
ไม่ว่าง
อ๋อไม่ค่อยว่าง
แต่ตอนที่บำรุงกันก็เจ็ดวัน
ไม่ว่า
เจ็ดวันฉีดตลอดเลยโอ้ครับ
ฉีดเจ็ดวันฉีด ใช่
แล้วหัวขาเนี่ย
อืม
พอปอกแล้วไปต้มแล้ว
ครับ
นิ่ม
มันจะนิ่ม
อ๋อ
เพราะกินได้หมด
มันมันทั้งได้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 
เหรอ
แม่ค้าที่แถว
ขายดี
อืม
กรุงเทพสั่งแต่อย่างเงี้ย
อ๋อมันมันนิ่มเนี่ยมันดีเหรอ
ใช่
อ๋อถ้าถ้ามันแก่
มันกินนิ่ม คือว่ามันมันไม่กระด้างไงมันนิ่ม
อ๋อใช้ใช้สมแดงเนี่ยมันจะนิ่มใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้ว แม่ค้าซื้อเราไป
อืม
ลูกค้าซื้อจากแม่ค้าไปก็ติดใจ
ครับ
ตรงอื่นมันก็ไม่เอา
เน้นเอาแต่
อ๋อ
เขาไม่เอา
ส่วนนี้อย่างเดียว <laughs> โคก
เอาที่สวนเราโอ้โหเยี่ยมเลย
ลูกค้าก็จะเน้นเอาว่าให้เอาตรงนี้นะตรงนี้นะ
<coughs> เจาะจงมาเลย
เจาะจงแปลงนี้แปลงเดียว
ต้องนกเอี้ยงเท่านั้นนกเอี้ยงสมแดง
ใช่แปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้แปลงเดียว
คือว่าเขาเขาจะเอาให้แปลงนี้
อืม ครับ
เพราะเขาเคยใช้แปลงนี้กินแล้วมันนุ่ม
โอ้กินแล้วมันนุ่มรสชาติโอ
นิ่ม เออเออนั่นแหละ
้
แล้วแปลงอื่นไปอ่ะ
ใช่แปลงอื่นก็ไปมันแข็ง
มันก็หัวแค่นี้
ที่มันนุ่มเนี่ยพ่อที่มันนุ่มอ่ะเป็นพ่อสมแดงเนี่ยพูดได้ไหม
ที่หัวแค่นี้ แล้วมันแข็ง
ได้
ได้ไหมพ่อ
โคนมันกระด้างไง
ครับ อย่างนี้ครับ
เพราะมันมันไม่กระด้าง
เอางี้เราไม่กระด้างเหรอพ่อถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยเขาดูวิดีโอเราอยู่เนี่ยนะแล้วเขายังไม่เคยใช้สมแดงเลยนะ แล้วพ่ออยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็บอก
ครับ
ก็เขาปลูกอะไรก็ใช้ใช้ได้มันใช้ได้ทุกอย่าง
อืม อ๋อครับ
ใช่ไหม ข้าวก็ใช้ได้
อืม
มันก็ใช้ได้
ครับ
แล้วก็ขาก็ใช้ได้
อืม
มะเขือ แตง
ใช้ได้หมด
ฝักถั่วฝักยาว มันใช้ด้วยกันได้
โอ้ใช้ได้ทุกอย่างเลยโอ้ครับเยี่ยมเลย
ตระกูลผักใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลยนะ
ตระกูลมันก็ใช้ได้หมด
ครับแล้วแล้วอ่าอ่าพี่นกเอี้ยงกับพ่อเนี่ยใช้โสมแดงมาเนี่ยนานหรือยัง
ก็
ปี
ไปเยอะ
สองปี
สองปีโอ
สองปีกว่าสองปีกว่า
สองปีกว่า
้เป็นเป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกันนะ
สองปีกว่าแฟนมันแท้เลยทีแรก
ครับ
ทีแรกก็ยังไม่อยากจะได้หรอก
ไม่พูดเลย
ทำไม
ไม่พูดเลย
มีแล้วมีแล้ว
ยาทั่วบ้าไม่เอาทั้งนั้น
อ๋อ ตอนแรกไม่อยากได้ไม่อยากใช้
ข้างบ้านผมก็มีแล้วหมดพี่ติ๊กก็เดินลงวนมาบ้านหลังเนี้ย
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะเอาไปให้
ที่ที่ไม่อยากใช้เพราะอะไรตอนแรก
ให้ให้
ตอนแรกที่ไม่อยากใช้มาแนะนำพี่ติ๊กมาแนะนำตอนแรกไม่อยากใช้เพราะอะไร
เพราะว่า เขาเอามาอยู่กันเยอะ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เขาหมักแบบไหนก็ไม่รู้นะเขาก็บอกว่า
อ๋อ
ดีดีก็เอามาใช้ก็ดีของเขาก็ดีกันหมดอ่ะ
ครับ อ่า
แต่เขามาแล้วก็หายไปเลยไงมาชุดเดียวแล้วไปเลยจบ
อ๋อ ครับแล้วแล้วพี่ติ๊กล่ะไม่จบ
ของพี่ติ๊กนี่ เดือนหนึ่งมาสามหน
เออ <laughs> ครับอย่างนี้ครับพี่นกเอี้ยงครับถ้าเกิดว่ามีเกษตรกรอ่าทำเกษตรเหมือนเราถ้าอยากใช้โสมแดงเนี่ยพี่นกเอี้ยงมีอะไรแนะนำบ้างครับ
ติดตามงาน
ก็ให้ใช้กันอ่ะ
อื <coughs>
มันก็ดีอ่ะ
ม อืม
มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ครับ
แต่เงินพันหนึ่งก็คือว่าได้ได้สามหมื่นอ่ะ
เออ โอ้โห
โอ้ ผมก็บอกแค่นี้แหละ
โอ้เงินลงทุนพันหนึ่งได้สามหมื่นอืม
ใช่ว่าอันนี้มันหกร้อย
ครับ
อันนี้มันสี่ร้อย
ครับ
มันก็พันพันหนึ่งก็อีกหนึ่งร้อยบาท
อืม ครับ
พันพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะ
ลงลงทุนพันหนึ่งร้อยก็ได้สองหมื่นกว่าสองหมื่นเก้า
โอ้ ครับกับพืชเอ่อกับข่าวทุกอย่างเลยโอ้พี่พี่เลี้ยงทำอะไรบ้างมีมีพืชครับทั้งหมดเนี่ยในในบ้านเนี่ยที่สวน
อ่า ทุกอย่าง ผมอะเหรอ มีปลูกผัก
ปลูกผัก
ปลูกมัน
มันมันสำปะหลังอะนะโอ้ทำมันสำปะหลังด้วย
ใช่ครับ ปลูกอ้อย
อ้อยก็ทำ
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว
น้องชายผมปลูกข้าว
ทั้งหมดใช้โสมแดงหมดเลยไหม
ถั่วแตงกวา
โอ
ถั่วแตงก้วาใช้สมแดงหมด
ครับเยี่ยมเลยนะเหมือนกับอ่าสโลแกนโสมแดงเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอบคุณพี่นกเอี้ยงกับพ่อไว้ที่นี้ก่อนนะครับว่าข้อมูลดีๆในวันนี้เนี่ยนะขอบคุณมากๆเลยสำหรับอ่าเกษตรกรที่ใช้โสมแดงขอบคุณพี่นกเอี้ยงมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โสมแดง
รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จน ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเราคนนั้นโชค
คนนั้นโชคดี สวัสดีพี่นกเอี้ยงครับสวัสดีครับพ่อสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ